เรื่องราวที่จะนำมาเล่าต่อไปนี้นั้นเป็นเรื่องราวที่อยากจะเล่ามากเพราะว่ามันจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับใครๆหลายๆคน เรื่องนี้นั้นมันผ่านมา 14 ปีแล้วตอนนั้นผมเรียนอยู่ที่อุตรดิตถ์เลยค่อนข้างที่จะรู้จักกับสถานที่อะไรต่างๆดี แต่บ้านของผมนั้นอยู่ที่สุโขทัย แล้วเด็กสุโขทัยก็ไปเป็นตัวแม่ตัวพ่ออยู่ที่นั่นกันเยอะเลย สมัยก่อนนั้นต้องเรียกกันว่าเด็กเสี่ยจะมีกลุ่มของผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง กลุ่มนี้นั้นเขาก็จะรู้จักกับตัวของผมดีขอสมมุติชื่อเธอว่าเป็นพี่ฟ้าก็แล้วกัน ซึ่งเธอนั้นก็เป็นเจ้าของเรื่องนี้และก็มีพี่เทาเป็นเพื่อนของพี่ฟ้าและก็คนอื่นๆต้องบอกว่าสมัยนั้นการดูหมอหรือว่าการทำเสน่ห์เป็นอะไรที่ฮิตกันมากๆในกลุ่มของพวกผม ต้องบอกว่ากลุ่มผมนั้นเป็นกลุ่มเกย์กลุ่มกระเทยอะไรประมาณนั้น แต่ละคนก็จะเสาะหา ว่าที่ไหนนั้นมีที่ดีที่ดังก็จะไปที่นั่นกัน ซึ่งตัวผมเองก็ไปกับเขาด้วยเช่นเดียวกันโดยตอนนั้นมีเพื่อนที่ชื่อว่าอีชาย มันได้ไปทำแป้งเสน่ห์มา คือแป้งนี้นั้นใช้ทาแล้วก็เรียกชื่อผู้ชายก็จะได้จิกกินกันเป็นไก่เลยสนุกสนานกันไปแต่ด้วยชีวิตของวัยรุ่นแน่นอนว่าวัยรุ่นนั้นเพลงเศร้าความรักมันมักจะเป็นของคู่กัน อยากจะมีแฟนอยากจะได้ใครคนนั้นคนนี้ แต่ละคนถ้าพยายามไม่ได้ก็ต้องเล่นด้วยเล่ห์ถ้าไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ถ้าไม่ได้ด้วยกล ก็ยังมีมนต์คาถาให้เลือกใช้ ตอนนั้นผมนั้นตัดสินใจไปดูดวงกับพวกพี่ๆก่อน มีแก๊งกระเทยซึ่งก็มีชะนีไปดูอยู่ด้วยกัน ขอแทนชื่อหมอดูคนนั้นว่าพี่แดง พี่แดงนั้นเป็นหมอดูวัยทอง แต่บอกเลยว่านางนั้นขาวมากผิวพรรณดีผมยาวมากทั้งๆที่แก่มากแล้วแต่ตอนนั้นอายุของผมแค่17ปี ไปกับรุ่นพี่ที่อายุ20ปี ก็เรียกกันว่าเป็นรุ่นรุ่นเดียวกันไปดูดวงก็ดูกันทีละคน พี่แดงก็ให้ผมนั้นเลือกไพ่ตอนนั้นผมขอเล่าแบบเปิดเผยเลยว่าพี่แดงนั้นทำนายว่ามีโอกาสจะได้คบกับคนต่างชาติ ซึ่งปัจจุบันนี้ผมก็ได้คบกับคนต่างชาติจริงแต่ก็เลิกไปแล้ว บอกว่าจะได้ไปอยู่เมืองนอกตอนแก่อันนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไป ที่ผมจำได้แม่นแล้วก็ขนลุกเป็นอย่างมากนั่นก็คือพี่แดงทักมาว่า น้องอยากจะให้พ่อกลับมาไหม ถ้าอยากก็เอารูปพ่อที่เห็นแววตาและก็เส้นผมวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากมาให้กับพี่พี่จะช่วยแม่น้อง พี่สงสารแก นี่คือประโยคสุดท้ายก่อนที่การดูดวงของผมนั้นจะเสร็จสิ้นลง เราก็ไม่ได้พูดอะไร ได้แต่คิดในใจว่าแม่นอะไรขนาดนั้นวะ เพราะว่าพ่อนั้นไปติดเมียน้อยเป็นอย่างมากในตอนนั้นมันคือปัญหาครอบครัวของผมจริงๆแล้วเพื่อนๆทุกคนก็ทยอยกันเข้าไปดูดวงกับพี่แดงต่อ ซึ่งทุกคนนั้นก็พูดเสียงเดียวกันว่าแม่นมากๆแต่ตอนนั้น ก็ยังไม่มีใครที่จะคิดทำเสน่ห์กัน จนอีกเดือนต่อมาเราก็ได้ไปดูดวงที่นั่นอีกพี่แดงนั้นถามถึงพ่อและก็แม่ของเรา ผมก็ตอบว่าไม่ทำแล้วครับพี่แดงให้มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ไปแต่ผมนั้นอยากจะทำเสน่ห์ของตัวเองมากกว่า อยากจะให้พี่นั้นทำเสน่ห์ให้กับผมอยากให้พี่นั้นทำให้ผมมีเสน่ห์ ผมชอบคนคนหนึ่งมากพี่แดงเลยถามว่าอยากจะให้พี่ทำแบบไหนเอาแบบระบุตัวตนเลยหรือไม่หรือว่าเรานั้นจะเอาไปเลือกเอาเอง ผมคิดแล้วก็พูดออกไปว่าทำแบบเลือกเอาเองดีกว่า พี่แดงก็เลยบอกว่าเอาเส้นผมของผมนั้นมา วันเดือนปีเกิดด้วยรูปถ่ายพี่แดงบอกว่าพี่ขอเวลาทำพิธีสัก 3-4 วันพระ แล้วก็มาอีกทีตามวันนัดซึ่งพี่ก็จะลงณหน้าทองให้ด้วยพร้อมกับลงเสน่ห์และก็สอนวิธีการทำเสน่ห์ให้อีกด้วย ผมก็รอช่วงที่พี่แดงนั้นทำพิธีให้ เป็นช่วงที่ผมนั้นไม่รู้ว่าจะเรียกว่ามโนหรือว่าอะไรดีมันคือการมองเห็นสิ่งที่เรานั้นไม่เคยเห็นนั่นก็คือผีนั่นเอง สายเว้นอย่างเราไปไหนมาไหนก็มอเตอร์ไซค์ พาเพื่อนไปหาเสี่ยก็เอามอเตอร์ไซค์พาไปไปผับไปบาร์กันสนุกสนานผ่านต้นไม้ใหญ่ก็ยังเห็นเงาผีอะไรแบบนี้คือมันจะแวบๆอยู่ตลอดแล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่ง เห็นเจ้าที่นั้นตัวใหญ่มากๆขาวๆนั่งอยู่เรานี้ก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีเลยเพราะว่ากลัว พอถึงกำหนดไปหาพี่แดงผมก็เลยได้ทำพิธีจนเสร็จ ทั้งลงณหน้าทองทำเสน่ห์และพี่แดงนั้นก็ได้สอนวิธีทำเสน่ห์ให้ เพื่อที่จะได้นำไปใช้ตามที่เรานั้นประสงค์โดยพี่แดงนั้นกำชับว่าทำแล้วเรียกชื่อใครห้ามคนอื่นกินน้ำนั้น แล้วเรื่องมันก็ไม่ได้จบง่ายๆน้ำแก้วนั้นที่ฉันให้เธอดื่ม มันจะทำให้เธอนั้นรักฉัน เมื่อได้ฟังอย่างนั้นมันก็คือความหวังจริงๆผมทำใส่คนที่ผมนั้นแอบชอบมานานซึ่งเขานั้นก็เป็นชายแท้อาทิตย์ถัดมาเขามานอนอยู่บ้านผมเลย ซึ่งมันคืออะไรที่เกินความคาดหมายจริงๆว่าชายแท้ๆนั้นจะมานอนกับเราซึ่งเป็นเกย์ เราคือแบบว่าพี่แดงมันได้ผลจริงๆมันฟินอย่างบอกไม่ถูก กับการที่เรานั้นสมหวังกับคนที่เราชอบถึงจะทำไม่ถูกต้องก็เถอะ ผมทำเสน่ห์ใส่เขาอยู่เรื่อยๆตอนนั้นเราไปไหนมาไหนนั้นบ่อยมาก จนช่วงปิดเทอม ผมได้ไปติวหนังสือที่เชียงใหม่ เพื่อที่จะสอบโควต้าเข้ามช.ผมเจอน้องคนหนึ่งที่แอบชอบ ผมจึงทำเสน่ห์ใส่เขาอีกซึ่งเขานั้นเป็นชายแท้ๆแต่ไม่มีอะไรที่จะไม่ผิดหวังบังเอิญว่าแก้วเหล้านั้นที่ผมทำให้กับน้อง ซึ่งก็สมมุติว่าน้องเอก็แล้วกัน แต่น้องบีนั้นดันไปกินแทน เรื่องมันจึงได้เกิด น้องทั้งสองนั้นก็อาละวาดใส่กันเขาเริ่มต่อยกัน ผมเริ่มสับสนบวกกับความเมาผมวิ่งไปที่ระเบียงและจะกระโดดลงมาจากตึกชั้นที่6ต้องบอกเลยว่าโรงแรมที่ผมไปพักนั้นมีผีอยู่เยอะด้วย เด็กที่ไปติวที่นั่น ก็จะรู้กันดีว่าชื่อโรงแรมอะไร เพราะว่าเจอกันแทบทุกคน ตอนนั้นผมกำลังที่จะโดดลงมาเพื่อนๆบอกว่าแรงผมนั้นเยอะมาก เก้งกวางกระเทยต่างๆนั้นก็พากันเพื่อที่จะดึงร่างของผมนั้นออกมาจากระเบียง เมื่อลากออกมาได้แล้วก็นำผมนั้นไปขังไว้ในห้องพร้อมกับมีคนเฝ้า จนผมนั้นเมาหลับไป ตื่นขึ้นมาในสภาพที่เรียกว่านี่หรือคน ผมถามกับเพื่อนๆว่าเกิดอะไรขึ้น เพื่อนก็เล่าต่อว่า น้อง A กับน้อง B นั้นอยู่ๆก็ต่อยกันไม่มีเหตุผล แล้วอยู่ๆผมนั้นก็จะวิ่งไปฆ่าตัวตายพวกกูก็เลยลากมึงมาไว้ในห้องนี้ก่อน จนมึงนั้นหลับไป เราก็มานั่งเรียบเรียงเหตุการณ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้นจึงได้รู้ว่ามีการสลับแก้วกันเกิดขึ้น แต่แน่นอนว่าถึงจะเกิดเรื่องที่ร้ายแรงขนาดนั้นขึ้นผมก็ยังไม่ได้หยุดในการทำเสน่ห์ ด้วยความที่ผมนั้นอยากจะได้น้องเขามาเรียกง่ายๆว่าชั่วอะไรเบอร์นั้นเลย ผมก็ได้ทำอีกจนได้ไปเที่ยวกับน้องเขาแบบหลั่นล้ากันไปไปนอนด้วยเที่ยวด้วยกินดื่มกันด้วย กินเบียร์กันที่คูเมืองเชียงใหม่บอกเลยว่ามันฟินมากๆในตอนนั้นถึงขนาดที่เกือบจะตายมาแล้วก็ยังไม่หยุด แต่เมื่อการติวซัมเมอร์นั้นใกล้จะจบผมก็กลับมาใช้ชีวิตตามปกติอยู่กับเพื่อนๆพี่ๆเหมือนเดิมกลับมาคนที่น่าจะเรียกว่าแฟนหรือเปล่าที่ผมนั้นทำเสน่ห์ใส่เขาแต่แล้ว ไม่มีอะไรที่ไม่เสื่อม พี่แดงบอกว่าของแบบนี้นั้นมันเสื่อมได้น้องนั้นต้องมาต่อเสน่ห์กับพี่อีก แต่เรานั้นก็ไม่ได้ไปครบปีเขาคนนั้นก็ได้จากเราไปไปคบกับผู้หญิงจริงๆที่มีนมและก็มดลูก ผมนั้นไปดูดวงอะไรต่างๆตามปกติ ไม่ทำแล้วเพราะว่าไม่มีตังค์แล้วตอนนั้นเพื่อนๆที่มีเสียมันก็ไม่ค่อยมีใครนั้นจะมีตังค์กันแล้วแต่เรื่องที่พีคที่สุดมันก็กำลังจะเกิดขึ้น พี่ฟ้าและก็พี่เทาตอนนั้นผมสนิทกับพี่เทามากกว่า คือไปเป็นเพื่อนแกเวลาที่แกไปหาเสียอะไรแบบนั้น ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่สิ่งที่ดีเลยแต่วัยรุ่นวัยคึกคะนองทำอะไรก็ได้ที่ได้เงินได้ตังค์มากินเหล้ามาซื้อเสื้อผ้าก็ทำหมด พี่เขาก็แบ่งตังค์ให้กับเราบ้าง เราพาเขาไปนี่เขาก็ต้องแบ่งให้กับเราพี่ฟ้านั้นเขาก็มีแฟนอยู่แล้วด้วยส่วนพี่เทานั้นไม่ค่อยมีแฟนเป็นตัวเป็นตน แล้วก็ออกแนวเป็นเจ้าแม่ซะมากกว่าชะนีน้อยนั้นก็ยกมือไหว้กันเป็นแถว ทีนี้กลับมาที่พี่ฟ้าพี่ฟ้านั้นอย่างที่บอกไปว่าแกนั้นมีแฟนอยู่คนหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่าแฟนของพี่ฟ้านั้นเป็นคนที่เจ้าชู้มากพี่เฒ่าเลยได้พาพี่ฟ้านั้นไปหาพี่แดงแม่หมอของเรานี่เอง ตอนนั้นต้องบอกว่าพี่แดงนั้นฮอตมากๆมีลูกศิษย์ลูกหากันเยอะแยะไปหมดเลย เพราะว่าแกนั้นดูดวงแม่นอย่างที่บอกไปทำเสน่ห์ก็ดีนะหน้าทองนี้เป๊ะเวอร์ พวกเด็กเสี่ยนี้จะชอบไปทำหน้าทองกันพี่เฒ่าเลยพาพี่ฟ้านั้นไปลงหน้าทองก่อน ตอนแรกพี่ฟ้าแกก็เหมือนกับผมนี่แหละ ช่วงที่ทำพิธีคือเห็นผีเห็นเงา เห็นอยู่ตามสี่แยกสามแยกอะไรประมาณนั้น โดยเฉพาะตรงที่ต้นโพใหญ่ ที่ถนนเส้นหนึ่งในจังหวัดอุตรดิตถ์ คนที่อยู่ที่นั่นนั้นก็จะรู้กันดีว่าผมหมายถึงที่ตรงไหน พี่ฟ้านั้นจะเห็นผีบ่อยมากส่วนพี่เทานั้นก็ไม่มีอะไร เขาก็มาเล่าให้กับพวกเราฟังว่า พี่เนี่ยพาพี่ฟ้าไปหาพี่แดงมา เห็นมันบอกว่ามันเห็นผีอยู่บ่อยๆซึ่งเราก็เล่าเลยว่าตอนนั้นเราก็เจอเหมือนกันแต่ตอนนี้นั้นของหลุดหมดแล้วนะพี่ ไม่ได้ไปต่อแล้วขี้เกียจด้วย พี่เทาก็ถามว่าผลมันเป็นยังไงล่ะ เราก็ได้เล่าไปพี่เทาแกก็เป็นคนสวยมีผู้ชายมากหน้าหลายตามาชอบ เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำเรื่องอะไรแบบนี้ จนวันหนึ่งพี่ฟ้าเขาได้ไปทำเสน่ห์ใส่แฟนของเขาแต่ปรากฏว่าแฟนของเขานั้นก็ไม่ได้หายเจ้าชู้แต่ก็ยังรักกันดีอยู่ ความเจ้าชู้ของแฟนพี่ฟ้าขอสมมุติชื่อแกว่าพี่ดำก็แล้วกันพี่ดำนั้นแกจะเป็นคนที่มีกิ๊กเยอะมาก แต่เขาก็รักพี่ฟ้ามาก แต่ด้วยความที่เจ้าชู้พี่ฟ้าพี่เทากับเก๊งก็เลยออกโรงพากันไปตบชะนีน้อยใหญ่ที่มาเป็นกิ๊กกับพี่ดำจนสุดท้ายพี่ฟ้านั้นก็ทนไม่ไหว ก็เลยไปขอให้พี่แดงนั้นทำเสน่ห์แบบผูกดวง พิธีกรรมนี้จะใช้ระยะเวลา3วันพระ ตามที่ผมนั้นเคยเล่าไปก่อนหน้านี้แล้ว พี่ฟ้านั้นเตรียมของที่จะเข้าพิธีครบถ้วนทุกอย่างระหว่างนั้นต้องบอกเลยว่าพี่ฟ้านั้นเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันต่างๆมากมาย ทั้งในฝันทั้งเงามืดดำๆตามข้างทาง พี่ฟ้าก็มาบอก เนี่ยกูเห็นผีเป็นว่าเล่นเลยหนักกว่าแต่ก่อนอีก แล้วเป็นผีผู้หญิงซะด้วย พี่เทาเลยบอกให้แกนั้นไปทำบุญให้ พวกเราก็ได้รวมตัวพาพี่ฟ้านั้นไปทำบุญที่วัดเขาก็มีชุดสังฆทานไว้ให้ เราก็ได้ไปหยอดตู้ พระก็พรมน้ำมนต์ให้แต่ผมนั้นรู้สึกได้เลยครับว่า พระมองมาที่พวกเราแบบแปลกๆบรรยากาศตอนนั้นมันไม่ดีเลย ท้องฟ้ามันก็มนๆ พวกเราก็ได้ทำบุญแต่ในใจผมคิดว่ามันมีอะไรแปลกๆเราก็ไม่พูดออกไปเพราะคิดว่ามาทำบุญอยากจะให้พี่แกนั้นสบายใจมากกว่า วันรุ่งขึ้นพี่ฟ้าก็มาเล่าให้กับพี่เฒ่าฟังว่าเมื่อคืนนั้นฝันเห็นผู้หญิงมายืนอยู่ที่ต้นโพ ตรงทางสามแยกยืนอยู่นานเราก็มองไปแล้วก็ตื่น พี่เฒ่าก็เอามาเล่าให้กับพวกเราฟัง ผมก็คิดว่าคงจะเป็นเพราะว่าช่วงลงของของพี่แดงละมั้ง เลยทำให้สัมผัสด้านนี้นั้นมันมีพลังมากยิ่งขึ้น เมื่อเราคิดอย่างนี้เราก็ไม่ได้คิดอย่างอื่นว่ามันจะมีอะไรมากไปกว่านี้ ผมก็บอกกับพี่เฒ่าไปว่า ตอนที่ผมทำผมก็เจออะไรแบบนี้แต่มันก็ไม่ได้หนักเท่ากับพี่ฟ้า ผมแค่เห็นปลายไม่ได้มาแบบตามมาถึงในความฝัน แล้วจะมีอารมณ์แบบเห็นสัมภเวสีต่างๆมากมายแต่พี่ฟ้านั้นเห็นผีผู้หญิงคนนี้อยู่ตลอด วันนั้นช่วงค่ำเราก็ได้นัดพาเพื่อนไปหาเสี่ย ตอนหัวค่ำเราก็นัดกินข้าวกัน มีโอกาสก็ได้ไปเจอกับพี่ฟ้า อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พี่ฟ้ามาในสภาพที่แบบว่าอิดโรยเป็นอย่างมาก ในใจของผมนั้นคิดว่าเฮ้ยแล้วนี่จะไปทำงานไหวเหรอ แต่ก็ไม่มีใครพูดอะไร พอตกดึกพวกเราทำงานกันเสร็จก็ได้ออกไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์แต่พี่ฟ้านั้นไม่มา แล้วก็ไม่มีใครตามถึงด้วยเพราะคิดว่าคงจะเหนื่อยครบกำหนด พี่แดงนั้นนัดพี่ฟ้าไปรับของลงณหน้าทองเพิ่มให้ พี่ฟ้าก็ไปรับกับพี่เฒ่า ซึ่งผมนั้นก็ไม่ได้ไปด้วยพี่แดงเขาก็บอกว่าตอนนี้พี่ทำเสน่ห์พี่ผูกดวงให้แล้วนะไม่ต้องคิดมากเดี๋ยวแฟนน้องนั้นจะกลับมาแล้วก็ไม่ต้องกังวลอะไรพิธีกรรมที่พี่ทำให้นี้เป็นพิธีกรรมสายพุทธใช้พลังพุทธคุณ ก็วันนั้นพี่ฟ้าก็ไปรับของทำพิธีต่างๆนานาตามที่พี่แดงนั้นให้ทำ วันนั้นต้องบอกว่ามันไม่ใช่วันที่ดีเลยคือทุกอย่างนั้นมันติดขัดไปหมด แต่ด้วยกรรมใครกรรมมันพี่ฟ้าก็ไปถึงสำนักพี่แดง ก็บรรจงลงณหน้าทองให้ก่อนพร้อมกับบริกรรมคาถาต่างๆเกี่ยวกับศาสตร์ของการทำเสน่ห์ยาแฝด คือจากที่ผมฟังจากพี่เฒ่าที่เล่ามา อยู่ๆมันก็มีลมพัดแรงมากท้องฟ้านั้นครึมๆบรรยากาศมันน่ากลัว และแล้วพี่ฟ้าก็ได้ทำเสน่ห์ใส่พี่ดำเรียบร้อย พอพี่ฟ้ากลับมาที่บ้านก็รู้สึกเหมือนว่าจะเป็นไข้อยู่ตลอดเวลามันหนักตัวไปหมด พี่เฒ่าก็บอกว่าคงเป็นเพราะว่าแกนั้นไปทำเสน่ห์มาเลยมั้ง ทนหน่อยเพื่อผู้ชายหลังจากนั้นพี่เฒ่าก็ได้เล่าต่อไปว่าพี่ฟ้านั้นเริ่มลอยๆเบลอๆอยู่เกือบ 2-3 วัน แล้วเหตุที่ไม่ได้คาดคิดหรือว่าคาดฝันนั้นมันก็เกิดขึ้น พี่ดำนั้นไปเว้นมอเตอร์ไซค์แหกโค้งตายตรงต้นโพคาที่ ซึ่งมันก็ตรงกับวันที่3หลังจากที่พี่ฟ้านั้นไปทำเสน่ห์ใส่พี่ดำมา นั่นทำให้พี่ฟ้านั้นสติหลุดตอนนั้นพี่เฒ่าบอกว่าพี่ฟ้านั้นแทบจะบ้าอยากจะฆ่าตัวตาย ทำร้ายตัวเองแบบว่าต่างๆนานาร้องไห้ไม่หยุด จนถึงวันเผา รู้สึกเก็บไว้2 วันเพราะว่าเป็นผีตายโหงคนทางเหนือเขาก็จะไม่เอาไว้นาน พี่ฟ้านั้นร้องไห้แทบจะสติแตกเลยก็ว่าได้ตอนนั้นพี่ฟ้าไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมพี่ดำถึงตายทั้งๆที่พี่ดำนั้นเป็นพวกนักเลงมอเตอร์ไซค์ไม่น่าจะมาตายง่ายๆแบบนี้เลย และที่สำคัญถนนเส้นนั้นมันไม่น่าจะขับเร็วอะไรมากมายนัก แล้วก็ไม่ได้แข่งรถอะไรกับใครด้วย ทำไมถึงมาจากไปแบบนี้พี่เฒ่ากับพวกเพื่อนๆก็พากันปลอบใจพี่ฟ้าพี่ฟ้านั้นเก็บตัวอยู่เกือบเดือนเพื่อนๆทุกคนนั้นเป็นห่วงเป็นอย่างมากแต่หลายคนก็บอกว่าไม่ต้องไปคิดอะไรมากพี่ดำนั้นแกตายเพราะว่าอุบัติเหตุธรรมดา ส่วนตัวผมนั้นก็ลืมไปเลยเรื่องที่พี่ฟ้านั้นไปทำเสน่ห์กับพี่แดง เลยไม่ได้ติดใจอะไร ก็คิดว่ามันคงเป็นอุบัติเหตุทั่วไป จนสุดท้ายพวกพี่ๆเขาก็ทนไม่ได้ที่เห็นเพื่อนของตัวเองนั้นมาเป็นแบบนี้วันๆก็เอาแต่ร้องไห้คิดมากพี่เฒ่าเลยนำวันเดือนปีเกิดของพี่ฟ้าและก็พี่ดำนั้นไปให้กับพ่อปู่คเนศดูดวงให้ ตอนที่ไปดูดวงก็ได้ผ่านทางต้นโพพี่เฒ่าบอกว่าเห็นเงาดำๆคล้ายกับผู้หญิงอยู่แถวๆนั้น แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าต้องรีบไปที่สำนักพ่อปู่ เพื่อที่จะไปดูดวงตอนนั้นก็ต้องเข้าใจนะว่าทุกอย่างมันแย่ไปหมดพวกพี่ๆเขาก็พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะช่วยเพื่อนของเขาให้หลุดพ้นจากเหตุการณ์นั้น พาไปถึงสำนักพ่อปู่คำแรกที่พ่อปู่ทักกับพี่เฒ่าว่า ในดวงนี้ผู้ชายตายไปแล้วนะแล้วดวงวิญญาณยังไม่ได้ไปไหนด้วย เหมือนจะโดนมนต์คาถาอะไรสักอย่างสะกดเอาไว้ แล้วก็พอพูดถึงดวงของพี่ฟ้า ดวงพี่ฟ้านั้นก็อยู่ในช่วงที่แย่ที่สุด แต่พ่อปู่นั้นเน้นที่ดวงของพี่ดำมากกว่าสุดท้ายพ่อปู่ก็บอกมาว่า มันมีอะไรที่ไม่ดีมากๆขอเวลานั่งสมาธิ แล้วก็ให้พวกพี่ๆนั้นมาในอาทิตย์หน้า พี่เฒ่าก็เลยดูดวงต่อตามปกติ แต่ของพี่เฒ่านั้นก็ปกติดี คือตอนนั้นพ่อปู่ก็ได้ทักว่า ช่วยเหลือคนอื่นได้แต่อย่าลืมรักษาตัวเองให้รอด พ่อปู่เลยมัดข้อไม้ข้อมือให้กับพี่เฒ่าแล้วก็บอกว่าให้ไปไหว้หลวงพ่อเพชร พร้อมบอกให้พี่เทานั้นไปบอกพี่ฟ้าด้วยว่าให้ไปหาพระเครื่องเพื่อป้องกันสิ่งที่ไม่ดี คนอุตรดิตถ์ทุกคนจะทราบกันดีว่าหลวงพ่อเพชรนั้นศักดิ์สิทธิ์มากๆในส่วนตัวผมเองก็ไม่เคยประสบพบเจอปาฏิหาริย์ด้วยตัวเอง พี่เทาพอกลับมาถึงที่หอของพี่ฟ้าพี่เทาก็ได้ไปเอาพระเครื่องที่บูชามาให้กับพี่ฟ้านั้นใส่พี่ฟ้านั้นก็ถามว่าพวกแกนั้นไปทำอะไรกันมา พี่เทาก็เล่าว่าเอาดวงของแกกับพี่ดำนั้นไปดูที่สำนักพ่อปู่มา พี่ฟ้าก็บอกว่าถ้าคราวหน้าไปกันอีกก็ขอไปด้วยพี่เทาก็บอกว่าอาทิตย์หน้านั้นพ่อปู่ก็ได้นัดไว้ด้วยค่อยไปแล้วกัน ระหว่างอาทิตย์นั้นพี่ฟ้าก็ยังคงเป็นคนที่เหม่อลอยเหมือนเดิมถึงแม้ว่าจะใส่พระแต่มันก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนัก พี่ฟ้านั้นได้เล่าให้กับพี่เทาฟังอยู่เสมอว่า พี่ฟ้านั้นฝันว่าพี่ดำนั้นอยู่กับผู้หญิงคนอื่นแต่ไม่เต็มใจจะอยู่ด้วย แล้วมาขอความช่วยเหลือบอกว่าช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยกูอยากจะกลับบ้านแล้วพี่ฟ้านั้นก็จะสะดุ้งตื่นอยู่ตลอดจนสภาพพี่ฟ้าจากคนที่สวยๆเป็นตัวแม่มีเด็กๆชะนีน้อยมีเสี่ยเลี้ยงมีเสี่ยให้ตังค์ตอนนี้นั้นต้องพักอยู่แต่ในหอให้พี่เฒ่านั้นดูแล จนวันที่พ่อปู่นั้นนัดก็มาถึง ทุกอย่างที่สำนักพ่อปู่นั้นก็ได้เงียบสงบเป็นอย่างมากท้องฟ้าอึมครึมไปหมดพี่ฟ้าไปกับพี่เฒ่าเพียงแค่2คนสภาพของพี่ฟ้าในตอนนั้นต้องบอกเลยว่าผอมมาก หน้าซีดแล้วก็ไม่สวยเลย พ่อปู่เห็นก็บอกว่ามาแล้วก็นั่งลงก่อนนะไหว้พระที่โต๊ะหมู่บูชาก่อน จิบธูปเทียนไปเด็ดดอกไม้ตรงหน้าบ้านพ่อมาคนละ5ดอกพี่เฒ่าก็ได้เดินไปเด็ดดอกพุธสีขาวนวล มาช่อละ5ดอก พ่อปู่บอกว่าเรื่องนี้มันต้องแก้ไขกันยาวๆเลย พ่อสงสารเองแต่พวกเองนั้นไปหาเรื่องกันเอง ทุกอย่างที่ทำไปนั้นเป็นการก่อเวรก่อกรรมทั้งสิ้น พี่ฟ้าได้แต่นั่งเงียบอยู่ข้างๆพี่เฒ่าพี่เฒ่าถามพ่อปู่ว่า แล้วเรานั้นจะแก้ไขอะไรได้บ้าง แล้วเรื่องทั้งหมดนั้นมันคืออะไร พ่อปู่หลับตาก่อนที่จะมีน้ำเสียงที่เปลี่ยนไปจากน้ำเสียงที่นุ่มนวลฟังสบาย ข้าสงสารข้าจะช่วย จากนั้นก็ทำเสน่ห์ใส่ผู้ชายใช่ไหม เจ้ารู้ใช่ไหมว่าเขาไปไหนไม่ได้ ผีตายโหงที่มันเลี้ยงเอาไว้ทำเสน่ห์ทำพิธีคุณไสยมนต์ดำอะไรนั้น มันจะเอาคนรักไปอยู่ด้วย มันถูกใจคนนี้รู้ไหมว่ามันบาปเหลือเกินตอนนี้ชายคนนั้นยังคงวนเวียนอยู่ที่ต้นโพ บ้างก็ต้องตามไปอยู่กับมันที่สำนักของมันที่ผีตายโหงมันอยากจะได้ของของเจ้า มันเอาไปแล้วข้าอยากจะช่วยเหลือเกินแต่ผู้ชายคนนั้นมันยังไม่ถึงที่ตายหรอกนะอายุไขมันยังอีกนาน จะต้องแก้ไขเรื่องทั้งหมด หลวงปู่ก็ได้ลืมตาขึ้นน้ำเสียงนั้นก็ได้กลับมาเป็นปกติ หลวงปู่บอกว่าเองรู้แล้วใช่ไหม พี่ฟ้าก็ได้แต่นั่งนิ่งน้ำตาไหลออกมาโดยตลอดเวลา พี่เฒ่าจึงถามว่าแล้วจะพอช่วยเหลือพี่ดำได้อย่างไรบ้าง พ่อปู่ก็หลับตาลงอีกครั้งแต่คราวนี้นั้นก็ไม่ได้พูดอะไรพ่อปู่หลับตาไปได้สักพักใหญ่ๆ ท้องฟ้าข้างนอกมันก็ยังมืดครึ้ม แล้วหลังจากนั้นพ่อปู่ก็ได้ลืมตาขึ้น พ่อปู่ก็ถามว่าก่อนหน้านี้นั้นได้ไปเชิญดวงวิญญาณที่ต้นโพกลับมาที่บ้านหรือยังพี่ฟ้าก็ตอบว่าได้นิมนต์พระเชิญกลับมาแล้วพ่อปู่ก็บอกว่าที่แฟนเองนั้นไม่ได้ไปไหนเพราะว่าผีตายโหงมันจะเอาไปอยู่ด้วย มันคงไม่เหมือนกับในหนังในละครหรอก ที่ข้าจะไปจับผีลงหม้อทุกอย่างคือเวรกรรมกรรมดีคือกรรมดีกรรมชั่วกรรมเลวก็ต้องรับกันไปแล้วแต่การกระทำ เองเป็นคนก่อเองก็ต้องเป็นคนแก้ เองเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมใกล้จะปิดเทอมแล้วหรือยังพี่ฟ้าก็ตอบว่าอีกไม่กี่อาทิตย์เองค่ะ หลวงปู่จึงบอกว่าเองไปบวชชีพราหมณ์ถือศีลให้ครบ3วันพระหรือว่ามากกว่านั้นก็ได้ หรือว่าจนกว่าเองนั้นจะคิดว่าแฟนของเองนั้นได้เป็นอิสระได้บุญจากที่เองนั้นทำได้ไปอยู่ในที่ที่ควรจะอยู่ และระหว่างนั้นให้เองนั้นอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปยังแฟนของเองกับผีตายโหงตนนั้น กรวดน้ำให้กับพระแม่ธรณีเป็นพยาน สวดมนต์เดี๋ยวข้านั้นจะเอาหนังสือสวดมนต์ให้กับเอง เองต้องทำให้ได้ทุกวัน โดยเฉพาะวันพระเองนั้นต้องพยายามแผ่เมตตา ในการบวชชีถือศีลนี้ไปให้ถึง แล้วก็อธิษฐานให้ปล่อยแฟนของเองไปด้วย หลังจากนั้นเองจะต้องตักบาตรทุกๆวันพระทุกๆวันโกนให้กับแฟนของเองไปตลอดชีวิตแฟนของเองนั้นจริงๆแล้วกว่าจะถึงฆาตก็ยังอีกหลายสิบปีเลย แล้วของที่เองไปทำนั้นมันก็เป็นไสยศาสตร์มันไม่ดีนะรู้ไหมอะไรอะไรมันก็ไม่ดีเท่ากับการกราบไหว้พระหรอก กลับบ้านไปเองก็ไปเอาผ้าถุงแม่นั้นมาครอบที่หัวซะกราบขอขมาพ่อแม่แล้วก็ไปกราบขอขมาพ่อแม่ของแฟนเองด้วย พี่ฟ้านั้นนั่งนิ่งน้ำตาไหลพรากพี่เทาก็ได้แต่เอามือกอดปลอบใจกันไป พ่อปู่จึงอาบน้ำมนต์ให้กับพี่ฟ้าและก็พี่เทาแล้วก็ผูกข้อมือให้กับพี่ฟ้า หลังจากที่กลับมาจากสำนักของพ่อปู่พี่เทาก็ได้ไปเป็นเพื่อนพี่ฟ้าในการขอขมาพ่อแม่แล้วก็เอาผ้าถุงนั้นมาครอบหัวแล้วพาไปกราบขอขมาพ่อแม่พี่ดำด้วยพ่อแม่พี่ดำก็งงแล้วพี่ฟ้าก็บอกว่าจะบวชชีพราหมณ์ให้กับพี่ดำตลอดช่วงที่ปิดเทอม พ่อแม่ของพี่ดำนั้นก็ร้องไห้ บอกว่าอายุมันยังน้อยไม่น่าจะมารีบตายเลยแต่พ่อแม่พี่ดำนั้นไม่ได้รู้เรื่องนี้คิดว่าเป็นแค่อุบัติเหตุธรรมดา จนวันที่ผมกับเก่งชะนีน้อยนั้นมาเจอกับพี่เฒ่า ตอนนั้นพี่ฟ้าก็ไปบวชแล้ว พี่เฒ่าก็ได้มาเล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้ฟัง พวกเราก็นึกกลัวขึ้นมา ส่วนตัวผมเองนั้นก็มีประสบการณ์ที่เกือบตายมาแล้ว เพราะว่าไปทำเสน่ห์ตอนที่ไปติวซัมเมอร์ ต้องบอกว่าของพวกนี้นั้นมันมีทั้งดีและเสีย แต่ข้อเสียของมันน่าจะมีมากกว่าข้อดีจริงๆ ความรักมันต้องเกิดจากจิตใจของคนสองคน ไม่ใช่การเอาอะไรมาผูกไว้อย่างนี้ ความรักที่แท้จริงก็คือการเสียสละสำหรับคนที่คิดจะทำเสน่ห์ ผมอยากจะวิงวอนขอว่าอย่าทำเลย ของพวกนี้นั้นมันไม่มีในพระพุทธศาสนา ไม่มีอะไรที่ดีเท่ากับคำสอนของพระพุทธเจ้า สรุปสุดท้ายแล้วพี่ฟ้านั้นก็ไปบวชชีพราหมณ์ เมื่อเสร็จสิ้น พี่ฟ้าก็ไม่ได้ฝันเห็นกับผีตายโหงตนนั้นอีกเลย แล้วก็ได้ไปหาพ่อปู่ พ่อปู่ก็บอกว่ามันปล่อยแฟนของเองไปแล้ว มันได้ผลบุญที่เองนั้นอุทิศให้ แต่ตัวของมันเองนั้นไปไหนไม่ได้ เพราะว่ามีคนเลี้ยงมันไว้ ผูกมันไว้ แต่แฟนของเองนั้นได้ไปที่ชอบที่ชอบแล้ว เรื่องนี้นั้นเกิดขึ้น10 กว่าปีที่ผ่านมา เมื่อประมาณ4 ปีที่แล้วผมก็ได้มีโอกาสไปดูดวงกับพี่แดงอีกครั้ง พี่แดงก็ยังคงหน้าขาวสวย ไว้ผมยาวดูไม่แก่กว่าสมัยที่ผมนั้นไปหาตอนมัธยม แต่ถ้าถามถึงความแม่นในการดูดวง ความแม่นของพี่แดงในตอนนี้นั้นไม่ได้แม่นเหมือนกับเมื่อก่อน แล้วผมก็หันมาศึกษาการดูดวงของไพ่ยิปซีแทน แล้วก็ได้ไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทน แล้วก็ไม่คิดที่จะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของไสยศาสตร์มนต์ดำอีกเลย